เอาละ โอเคก็กราบสวัสดีทุกท่านครับอยู่กับผมสกายวิง Channel วันนี้นะครับผมจะบอกอะไรกับเทพทรูแห่งชายหาดก็คือ ถ้าเจอกับรุ่นพี่ยูทูบเบอร์ให้พูดหางหามเสียงหน่อยสิ เอาแบบหางเสียงแบบเพราะๆอะไรทำนองนั้นน่ะ ไม่ใช่ด่าคนอื่นอะไรทำนองนี้น่ะเหมือนกับเออช่องเก่านั้นนะครับ ก็คือ ห้ามให้คำหยาบนะครับห้ามพูดคำหยาบไปเรื่อยๆจนถึงต้นจนถึงจบนี่แหละ โดนปิดช่อง เดสมอลเล่แล้ว นี่แหละ ก็มีหางเสียง มีมารยาท อะไรทำนองนั้นน่ะ ไม่ใช่ห้ามพูดคำหยาบเจ๊ทีก็ห้ามคำหยาบด้วย ช่องก็เช่นกัน จะเป็นช่องนั้นนะ โคตรบาชิบหาย โอเค ต้องเคารพรุ่นพี่ยูทูบเบอร์ด้วย รวมถึงลูกน้องด้วย ไม่ใช่มาด่ารุ่นพี่รุ่นน้องไม่เคารพอะไรเลย ต้องเคารพนะเข้าใจไหม